กำลังเตรียม
สวัสดีครับ
เออเขาว่าว่าสวัสดีครับเดี๋ยวผมว่า
ผู้บ่าวไทยนะพี่น้องผู้บ่าวไทย
เดี๋ยวป้าว่าคนผู้เดียวเว่าไทยก็ได้เนาะ
ไปไทยสองเดือนเป็นคนไทยเลย
เออ
ไม่ใช่เลยเนาะมามาแถวสโนอันบ่าวดำเพิ่นว่าอันมาอันมาเว้ากับอันคนสโนเว้าอันพี่พี่เอิ้นพี่เอิ้นครับครับเนาะเพิ่นว่า
นี่แหละ
สิ้นเพิ่นว่าไปอยู่ไทยสิ้นภาษาไทยลาวก็
ติดได้นี่เฮียนเดี๋ยวเขาไปพลาดนะนะ
แม่น
อ่ะเขาเลยได้เห็นได้เลยนี่กูเห็นแล้ว
วันนี้น้องสาวฟ้ามาแบกกระเป๋าเนาะพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้าน
หมอซิดเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง
เจอกันอยู่มอซิดเนาะนะเอาเบิดแล้วบ่เครื่องของนะโหลดแล้วนะพี่น้อง บ๊ายบาย
บายครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย
กลับไทยปะแล้วรอเพิ่นก็มาเอาหอนเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้กลับมาพบกับสาวบุภาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าพี่น้องที่ช่องสองสาวลาวเซโนมื้อนี้อากาศทางฝั่งลาวก็หนาวหลายเนาะพี่น้องสาวบุภาก็ใส่เสื้อ <laughs> สามโตเลยพี่น้องก็หนาวมากๆเลยเนาะทั้งลมทั้งหนาวเลยพี่น้องก็ทางฝั่งไทยอากาศเป็นจั่งใดเดะน้อหนาวคือทางฝั่งลาวอยู่บ่น้อฝากคอมเมนต์บอกสาวบุภาแหน่เด้อจ้า มื้อนี้เนาะ อั่น พี่ชายของสาวบุภาก็สิได้กลับกรุงเทพแหล้วเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็มาประมาณสี่ห้ามื้อเนาะแล้วเพิ่นก็สิกลับกรุงเทพแหล้วเนาะก็มีน้องชายของสาวบุภานำเนาะเพิ่นก็ได้มาจากกรุงเทพมื้อวานนี้พี่น้องสาวบุภาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมซ้ำเนาะเพราะว่าอ่าน้องสาวบุภาก็มาบ่บอกพี่น้อง <laughs> มาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิกลับพร้อมกับอ่าบ่าวไชยชนะอ้ายของสาวบุภาเลยเนาะสิกลับพร้อมกันเลยก็ตอนนี้พวกเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเครื่องของบ่าวไชยชนะเนาะพี่น้องที่เพิ่นกำลังเตรียมเนาะเพิ่นกำลังเตรียมสิ
มีแต่หาซิคนไหนขี่ทอง
กลับเนาะหมอนคู่ใจยังเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง
อ่าห้าห้าสิเอาไปเลย
กำลังเตรียมตัวเลย
แต่เขามานำพอเลยก็สองคนก็ยังสามร้อยตอนไปหมกตอนไปในด่าน
หนาวขนาดพี่น้องสาวบุภาและสั่นแงกๆๆ
ไทยอ่ะถ้าเราซื้อที่ไทย
นี่ก็เป็นลุงของเรานะพี่น้อง สบายดีลุง <laughs> สบายดี พี เอฟ ซี แน่
เราบอกเป็นสบายดี
ลูกก็เขินนะพี่น้อง ลุงก็เขินนะจ๊ะ
เรามาจาก
ตอนนี้กำลังเตรียม
สวัสดีครับ
เออเขาว่าว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเขาว่า
ผู้บ่าวไทยนะพี่น้องผู้บ่าวไทย
เดี๋ยวป้าว่าคนผู้เดียวว่าไทยก็ได้เนาะ
ไปไทยสองเดือนเป็นคนไทยเลย
มันหลาย เออ
ไม่ใช่เลยเนาะ
แม่น
มามาแถวชโนอันบ่าวดำเพิ่นว่าอัน มาอันมาเว้ากับอันคนชโนเว้าอันพี่พี่เอิ้นพี่เอิ้นครับครับเนาะเพิ่นว่า
นี่แหละ
สิ้นเพิ่นว่าไปอยู่ไทยสิ้นภาษาไทยลาวก็
ติดได้นี่เย็นเดี๋ยวเอาไปพลาดนะนะ
แม่น
อ่ะเจ้าเจ้าว่ามันเป็นเจ้าเนาะครับผมครับยังว่าบอกตอบว่ารถคันนั้นนะ จอดมามันจะ
ตอนนี้ก็กำลังหารถเนาะพี่น้อง
อย่างนี้แหละ มันถามความว่ามันมีมันจะตอบได้
ค่ะ
แม่นเนาะเขาว่าว่าเล่าเขารู้จักได้
แม่น แม่น
ไอ้ว่าเขาไปพลาดไปพลาดพลาดไปที่ความว่ามันคือกันได้
แม่นแหละ
มันไม่อะไร คือแม่ มันก็จึงไปไม่ได้หนังสือไปไปได้ แต่ว่าตอบเขาก็ได้
ได้ยินบ่
เขาพูดอยู่ในเขาเรียก
โอ้
กูมากูว่าจริงๆกันดีเลยกูจึงไม่ตาย
อืม
ก็ดีเลยอืมไม่ตายย้อนเขาสู้
<laughs>
แต่เล่าอะไรเออเล่าอีสานนั่นนี่ก็ชีวิตที่สองมั้ง
ก็เฮ็ดหยังเนาะว่าศาสนากำลังแปลงโทรศัพท์พี่น้อง
กูไปชื่อเธอกูว่า เทวดาเอาไปวะ
<laughs> เดี๋ยวดาไปเด้อ
ไม่รู้ว่าเอาไปเห็นดูหรอก ไปกับยู่คือเฮานี่เนี่ย
แม่ก็ตัดแล้วก็ทำดักไว้ไหนลูก ก็มาปลูก
เอาไปก็คนถูกเนาะ เขาตัดได้
แม่รู้สึกแนวใดที่ลูกชายสิกลับไทยแล้วมื้อนี้
อ่า
สบายดี ก็รู้สึกว่า
<laughs> ดีใจลูก
ดีใจแล้วให้ลูกไปหาพอได้ซื้อกินใช้จ่ายในครอบครัว
ขึ้นมาว่า ไปก่อน
จักหน่อยน้ำเฮ็ดนากะ
ไปจังง
มาเฮ็ดนาให้แม่กิน
เราไปจังนี่ไปที่ชั่วโมง
เฮ็ดนาให้แม่กินข้าวแล้วเขาก็ไป
คือ
พอได้ใช้จ่ายในครอบครัว
จังก็ผ่านเนาะ
พอได้ดูแลอันพ่อแม่เอื้อยน้อง
ไปไปวัดไหน
น้องก็
เขาไม่ผ่านเนาะ
ออดๆแอดๆไปไสก็บ่ได้หาเงินก็บ่เป็น
เออแม่ แต่ไปนั่งไปเบิ่งว่า เขาอยู่ได้ก็อยู่ ได้เนี่ยตัวเอง ก็ออกมาก็ตัดมือตัดก็อยู่นะมาแม่น
น้องสาวบุภาก็ซื้อบ่าวดำเนาะพี่น้อง
จะไปเบิ่งว่า
เอาดำคนหล่อ
ฮะ
มีช่อง YouTube ป่ะบ่าวดำน่ะ
บุมี่ครับ
บ่มีบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
พูดง่ายๆนะ
เรียกลายเลยบริเหตุ
อันนี้สสแกลบมาแล้วสแกลบผู้ใดนอ
แม่นบ่
แม่นแหละ
ฮะ
แม่แหละ
ไปกันเลยบ๊ายบาย
รถบ๊ายบายรถมาหับไปเนาะพี่น้อง
บ๊ายบาย
ล่อ
ทางนู้นเลยล่อมาหับไปเนาะ หับซีบีคิวเนาะ
ส่งตีนไปแล้วก็ไฟลูกส่งตีน
บ่ศาสนา
ไม่แม่ผมอยาก
แล้วแต่ตีนเด็ก
ถุงยางใหญ่สำหนึ่งได้เปล่าสื่อมา
อ้อมาได้ บ่ได้นุ่งได้
บ่าวไชยชนะก็ยังเตรียมเครื่องบ่แล้วเนาะพี่น้อง
เอาแม่คือว่าเอาสีเหลืองไหนแม่เอาแม่ได้ใส่ไหน
โอ้ยจะมาเก็บให้กันก็ไม่ได้หรอกเก็บเอาตะกี้ก็ได้แล้ว
อ่ะมันบ่ได้นะเอาใส่หันแล้วมันบ่ได้ฮะ
เปียก
เออบ่สามารถนี่นี่ส่งยามาใส่
มัน
นี่
หลั่น
ไปบ่
ออกมาดูดิ
ได้แม่ปิด
เห็นหรอ นุ่งก็
เออหมด
เอาเก็บเลยดิ เอาเลยดิมันขึ้นกล่องอะไรดิเขาพิมพ์เลย
เออของมันส่งเนาะ
อันนี้คุณจักเราจักค้นไปแล้วเอานุ่งแล้วออกมาเดี๋ยวนี้ติดเลยดิ ในคอม คุณจักไปในคอม เอา
เตรียมจะกลับไปเนาะพี่น้องรถมารับแล้ว
แล้วติดเอากองมาใส่นี่เอามาอีก เก็บไปทื่อไม่ได้เลย ไม่เอาไปได้ต้องเอาไป
มาเลย บอกนะ เป็นไงของเขาอีกกระเป๋าเฮ้ย กระเป๋าเขาเลยค่ะ
เอามา
เอาจะนับ
เข้าเลยเลยเห็นได้เลยนี่กูเห็นเนี่ย
ตอนนี้น้องสาวฟ้ามาแบกกระเป๋าเนาะพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้เรื่องติดเลย
รอบไซสนะก่อนเนาะพี่น้อง
ลงกันเนี่ยไปเอาลงเนี่ยเห็น
กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของยังบ่แล้วเนาะกำลังใส่เกิบพุ่นน่ะ
นี่ติดเลยกูเห็นแล้วก็คอม
ทางนั้นก็เป็นพ่อสาวบุภานะพี่น้อง
เออกูเห็นกู
กลับไทยแล้ว
เนี่ยก็ เข้าคอมหมดเลย
จะกลับไทยแล้วพี่น้อง
กูเห็น ติดเลยก็ไปดูดิ
ดูรถมาหับแล้วเนาะพวกน้องสาวบุภากะ ขึ้นไปนั่งถ่าเลยนะพี่น้อง
ติดเลยเข้าคอม
กลับไทยแล้วท่านผู้ชมบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันเจอกันอยู่หมอซิดเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เจอกันอยู่มอซิดเนาะนะ เอาบนแล้วบอกเครื่องของนะ ไป สิกลับไทยป้าแล้วพี่น้อง
ว่าต้องย่างอีแม่อยู่ทงนี่
รถแล้วนะพี่น้อง บ๊ายบาย
บายท่านผู้ชมครับ บาย
<laughs> กลับไทยปะแล้ว รอเพิ่นก็มาเอาหอนเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้อ้ายของสาวบุภาและน้องชายก็ได้อ่าขี่ล้อเพื่อไปขึ้นรถอ่าโดยสารแล้วก็ไปต่อรถอยู่คิวเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพเลยเนาะ เพิ่นก็มาเยี่ยมเรือนในรอบอ่าประมาณ สองเดือนเนาะพี่น้อง เดินทางตอนนี้ก็ประมาณอีก ตอนตอนแลงพู้นแหละเนาะพี่น้องสิฮอดเนาะตอนดึกพู้นแหละสิฮอดกรุงเทพเนาะ ก็ จั่งใดสาวบุภาก็ขอฝากพี่ชายกับน้องชายแหน่เด้อจ้า อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็หนาวพี่น้อง ขอยืนตากแดดก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ แบบว่า อ่า แบบกำลังดีเลย อุณหภูมิกำลังอุ่นเลยเนาะตอนนี้เนาะ แดดยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่า แปดโมงเนาะ แปดโมงที่อ้ายสาวบุภา อ่า ขึ้นรถเดิน เตรียมเดินทางเนาะ เดินทางกลับกรุงเทพ หนาวขนาดพี่น้อง ทางฝั่งลาวเนาะ หนาวขนาดเลย บ้านสาวบุภาก็ใกล้โรงงานน้ำแข็งพี่น้อง อยากกินน้ำก้อนมื้อใดก็ย่างไปใกล้ๆเนาะ ได้กินเลยโรงงานน้ำแข็งพี่น้อง อุ่นอุ่นอุ่น มื้อนี้สาวบุภาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวลาว เชโน และบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาว จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวแหน่เด้อจ้า และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวเนาะ มื้อนี้สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง และขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย